นี่หนาวมากนะคะพี่น้อง อันนี้คือลบสององศาเนาะ รถก็สีเป็น หิมะเกาะไอ้น้ำแข็งเกาะ นะคะ หนาวเลยค่ะ แหมคือสององศาสาวานรจะไปเฮ็ดงานแล้วนะคะ ไปขายของ ไปอยู่เมืองนอกก็ต้องสู้อย่างนี้แล้วค่ะพี่น้อง เฮ้ยอากาศเย็นคักมื้อนี้ลบสององศา ใส่ สามตัวสี่ตัวค่ะแต่มันสีหนาวเนาะไปค่ะ ขึ้นรถไฟไปนำกัน
ไปค่ะพี่น้องเฮาก็สินั่งรถไฟคันนี้นะคะ รถไฟคันนี้เข้าในเมืองค่ะพี่น้องไปไปนั่งต้มกันค่ะไปไป ไปค่ะพี่น้องอันนี้เรามาถึงในเมืองแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นช่วงเช้าเนาะเขาก็จะยังไม่เปิดร้านนะคะ เปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงค่ะนะคะเขาก็จะปิดนะคะ ช่วงเช้าคนก็จะเริ่มมาทำงานกันแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นตลาดคริสต์มาสเมืองDortmundประเทศเยอรมันค่ะ
มาถึงแล้วนะพี่น้อง มาถึงแล้วดูต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนาะ เนี่ยกลางคืนมันจะสวยนะ เดี๋ยวสาววานรสิใส่บรรยากาศกลางคืนมาให้เบิ่งอันนี้ตอนเช้าเนาะคนกำลัง มานะคะ เพื่อเตรียมจะเปิดร้านสาววานรกับมาฮอดแล้ว เดี๋ยวจะไปเปิดร้านกันนะคะพี่น้อง นี่ ต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุด ของโลกนะคะ คือเมืองDortmundเนาะ กลางคืนจะสวยปีนี้ก็ เป็น แบบใหม่เนาะเขาสิเปลี่ยนทุกปีค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตลาดช่วงเช้าเนาะ อันนี้คือ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่อยู่หน้า ต้นคริสต์มาสค่ะ หรือว่าเป็นบริเวณที่อยู่ข้างๆคริสต์มาสนะคะ ทำเลแถวนี้เป็นทำเลที่ดีเนาะ ลูกค้าตอนกลางคืนก็จะเยอะค่ะ เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องพูดถึงค่ะ เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ มีทีมฟุตบอลเนาะ เบฟเบค่ะนะคะ ก็วันนี้มีการแข่งฟุตบอลค่ะนะคะ มาดูกันว่าลูกค้าจะเยอะไหมค่ะ มามาค่ะ นี่คือบรรยากาศในการทำงานนะคะ สาววานรก็ต้องยืนขายของอย่างนี้ค่ะ นะคะ มีอยู่สองคนค่ะกะนี้นะคะ ก็ขายทุกอย่างค่ะนะคะ มีผ้าไม่มีผ้าพันคอค่ะ ปีนี้มีถุงมือ มีหมวก มีถุงเท้านะคะ แล้วก็มี อ่า แก้วคริสต์มาสหรือว่าอะไรต่างๆค่ะนะคะ อันนี้คือบรรยากาศในการทำงานค่ะ สาววานรต้องปิดเสียงนะคะ เดี๋ยวว่าเพลงจะเข้าแล้วก็ ติดนะคะ อันนี้คือ บรรยากาศในการทำงานค่ะ เราขายทุกอย่างค่ะ นะคะ ลูกค้าก็เยอะมากค่ะ วันนี้ลูกค้าเยอะจริงๆค่ะ อันนี้คือช่วงเวลา ห้าโมง ไม่ใช่ห้าโมงค่ะ สี่โมงถึงห้าโมงนะคะ นะ อันนี้ก็คือกล่องขนมกล่องอะไรค่ะนะคะ ขายในร้านนี้ขายทุกอย่างนะคะ ก็มีกระดาษทิชชู่นะคะ นี่คือกระดาษทิชชู่ และเทียนค่ะ เป็นเทียนเนาะ แล้วก็คือ เป็นเทียน แล้วก็เป็นแก้วนะคะ แก้วชานะคะ จะใส่กาแฟก็ได้เนาะ เราก็จะมี รูปตุ้มค่ะ ไว้ตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ